สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pai Jidapa Channel กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหมวดของการตัดแต่งเสื้อนะคะ การตัดแต่งเสื้อการแยกจีบ วันนี้เราจะมา advance ขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะคะ ก็คือเราจะแยกแล้วก็ตอบ ต่อ pattern หรือว่าต่อผ้าให้เป็นหางโบนะคะ เราจะวนไปผูกข้างหลัง นะคะ แบบนี้ นะคะอันนี้คือเราวนลักษณะจะอยู่ใต้อกเหนือเอวนิดนึงนะคะ แล้วก็วนมาผูกข้างหลังแบบนี้นะคะ หรือว่า เราจะ ผูกข้างหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนเสื้อจะเป็นเสื้อตัวสั้นนะคะ ตัวอย่างไผ่ใช้แขนธรรมดาคอกลมกุ้นนะคะ ใครจะ ไปดัดแปลงเป็นแขนอย่างอื่นก็ได้นะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เริ่มจากนำโครงแพทเทิร์นมาตรฐานขึ้นมานะคะ ในโครงที่เห็นนะคะในตัวอย่างจะเห็นว่าเราเปิดเกล็ดข้าง แต่ว่าเกล็ดไหล่หายไปนะคะ เนื่องจากว่าเราไปปิดเกล็ดไหล่แล้วเปิดเกล็ดข้างนะคะ เกล็ดไหล่จะหายไป แต่เราก็จะมีเกล็ดข้างขึ้นมาแทนนะคะ ขยายคอนะคะเข้าสองเซนติเมตร หรือใครชอบกว้างกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แสดงวิธีทำนะ ปิดเกล็ดคอหนึ่งเซนติเมตร จากเอวนะคะ จากเอววัดขึ้นไปหกเซนติเมตรนะคะ จะอยู่ประมาณใต้อกนะคะ จุดเบาๆไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการปิดเกล็ดคอค่ะ ใช้สกอตเทปปิดตายเลยนะคะ เสื้อตัวนี้ ปิดบ่าปิดเกล็ดไหล่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเปิดข้างนะคะ ก็เลยจะไม่เห็นว่า ปิดบ่านะคะ เพราะว่าไปปิดไปแล้วตอนที่ปิดตอนที่เปิดเกล็ดข้างนะคะ ตีตรงนี้ให้เป็นเส้นตรงออกมานิดนึงก่อนนะคะ จากนั้นค่อยๆโค้งคอ เพื่อคอเราจะได้ไม่เป็นหัวแตกนะคะ โค้งคอได้แล้วนะคะ มาดูความยาว เสื้อตัวนี้ยาวจากเอวลงมา สิบเซนติเมตรนะคะ ตัดความยาวออกเลยค่ะ ชิ้นเอวตัดออกนะคะ ปิดเกล็ดเอวค่ะ ปิดไปเลยนะคะ ปิดเกล็ดเอว ปิดเกล็ดเอวตายเลยค่ะ เพราะว่าจะไม่โชว์นะคะ แต่จะเป็นเสื้อที่เข้าเอว ขีดเส้นลากจากที่เราวัดขึ้นไปหกเซนนะคะ ขีดมาหายไปที่เอวค่ะ ตัดออกจากกันเลยค่ะ ช่วงสะโพกนะคะ ปิดเกล็ดค่ะ หากระดาษมาแปะนะคะ ตรงนี้ตัดออกจากกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต่อตรงใต้อกนะคะ เส้นโบเราไม่ได้ออกจากเอวนะคะ จะเหนือจากเอวหกเซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราก็นำชิ้น ที่เราแยกออกมาจากเหนือเอวนะคะ มาต่อติดกับตรงช่วงสะโพก นี่นะคะ อันนี้เป็นชิ้นสะโพก แล้วก็เส้นตัดต่อขึ้นไปเหนือเอวนะคะ ขีดเส้นจากมุมแหลมนะคะ ตรงขึ้นไปหาเส้นอกเป็นขีดแรกค่ะ ตัดเลยค่ะ กระดาษจะแยกออกนะคะ ก่อนที่เราจะขีด อีกสองเส้นนะคะให้เราปิดเกล็ดข้างซะก่อนนะคะเกล็ดเกล็ดข้างเราก็ปิดนะคะเพราะเสื้อตัวนี้เราไม่มีเกล็ดด้านบนเลย จากนั้นขีดเส้นอีกสองเส้นค่ะ ใช้มีดตัดนะคะหรือว่าจะเอากรรไกรก็ได้นะคะแล้วแต่ถนัด เพื่อจะแยกตรงนี้นะคะ หากระดาษมาลองได้เลยค่ะ ข้างบนนะคะลอง ค่อยๆจัดแยกนะคะ เราจะวัด ตรงแยกนะคะแยกออกมาแล้ววัดให้ได้สิบหกเซนติเมตรค่ะ หรือถ้าชอบโบใหญ่จะเป็นยี่สิบก็ได้นะคะ นี่ค่ะตรงนี้นะคะวัดให้ได้ สิบหกเซนติเมตรนะคะระวางให้เป็นมุมฉากแบบนี้นะคะ วางจากด้านบนมาหาด้านปลายด้านล่างที่เราแยกออกอะค่ะ จากนั้นก็ติดสกอตเทปเลยค่ะ เป็นการต่อโบนะคะตรงนี้ เนี่ยนะคะสิบหกถึงยี่สิบนะคะ เซนติเมตร ในตัวอย่างไผ่ใช้สิบหกเซนติเมตรนะคะ ปิดสกอตเทปตายไปเลยค่ะ อันนี้เป็นการต่อกลางหน้านะคะ อันนี้เป็นตรงตรงนี้เป็นการต่อเอว เหนือเอวค่ะจะไม่เอวซะทีเดียว ชิ้นหน้าเราก็เสร็จแล้วนะคะเราจะได้รูปนี้นะคะ ความยาวของโบนะคะให้วัด ครึ่งของรอบเอวนะคะจะบวกหลวมสักสองเซนก็ได้นะคะจากนั้นบวกไปอีกยี่สิบสองนิ้วช่วงนี้จะเป็นช่วงโบนะคะ คือครึ่งของรอบเอวบวกหลวมสักสองก็ได้ค่ะ แล้วก็ บวกไปอีกยี่สิบสองนะคะ ขยายคอหลัง สองเซนติเมตรเท่าคอหน้าค่ะ ลดคอหลังลง หนึ่งเซนติเมตรค่ะ ต่อความยาวเสื้อลง สิบเซนติเมตร ใช้แค่ สิบเซนติเมตรนะคะ สะโพกกลาง สะโพกเล็กนะคะ ถ้าใครอยากได้สะโพกกลางก็ใช้ สิบห้าเซนติเมตรได้นะคะ จากนั้นตัดออกค่ะ เช็คไหล่ให้เท่ากันค่ะ ช่วงที่ปิดไหล่อาจจะทำให้ไหล่แคบลงได้นะคะ เพราะว่า บางทีเราก็ ขีดเส้นโน้นขีดเส้นนี้นะคะ เส้นอาจจะไม่เข้าให้เราเช็คทุกครั้งนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเราก็เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเช็ควงแขนนะคะ เช็ควงแขน เพื่อ จะไปทำไปเช็ครอบวงแขนเสื้ออีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้รอบวงแขน สี่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็มาเช็ครอบวงแขนของเรานะคะ ที่เราเตรียมไว้ อีกครั้งหนึ่งว่าได้ไหมนะคะ รอบวงแขนต้องเกินจากตัวเสื้อประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ สองถึงสองจุดห้า เซนติเมตร ถ้าเป็นเสื้อธรรมดาแบบนี้นะคะ อันนี้มันเกินไปนะคะ ไปจะเก็บเข้าข้างละหนึ่งเซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็ ตัดตัวแขนออกมาเลยค่ะ แพทเทิร์น ที่เราเตรียมก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปทำการวางผ้าละค่ะ วางผ้าด้านยาวนะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนโบนะคะ ถ้าผ้าเราไม่พอเราใช้ต่อนะคะ แต่ถ้าถ้าพอเราก็ยาวไปเลยนะคะ ในตัวอย่างมันเป็นผ้าชิ้นเล็กๆนะคะไผ่เอามาทำเป็นตัวอย่าง ความยาวโบก็เลยไม่พอ เดี๋ยวไผ่จะต่อนะคะ ถ้าใคร จะต่อถ้าเป็นผ้าลายควรต่อให้ลายตรงกันนะคะ ในในตัวอย่างลายจะไม่ตรง เพราะว่าผ้าผ้าไผ่ไม่พอนะคะ จริงๆแล้วลายต้องตรงกันนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นผ้าพื้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเป็นผ้าสี ถ้าเป็นผ้าลายแบบนี้เวลาต่อลายต้องตรงกันนะคะ เสื้อตัวนี้เราจะทำซิปหลังนะคะ เพราะว่าคอกลมแคบ ก็เผื่อกลางหลังเอาไว้ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ หรือว่าสามเซน เอาไว้ใส่ซิปนะคะ วางแขนค่ะ ช่วงนี้ ปลายโบนะคะ ที่เราจะเอาไปต่อ ตัดให้ครบทุกชิ้นนะคะ เห็นไหมคะ มันต้องวางเฉลียง แต่ผ้าไผ่ไม่พอนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องวางผ้ายาว ลายเลยจะไม่ตรงกันนะคะ จริงๆแล้วต้องวางเอียงเพื่อให้ลายตรงกัน แต่ผ้าไม่พอค่ะ โบยาวนะคะ จากจุดต่อจากจุดเอว จุดกลางตัวนะคะ จะเท่ากับ ครึ่งของรอบเอวบวกหลวมสักสองนะคะ แล้วก็บวกที่จะเป็นหางโบ ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ปลายแขนให้พับก่อนแล้วตัดนะคะ แบบนี้ค่ะ ขีบข้างหน้านะคะ ให้รู้ว่าแขนไหนเป็นแขนหน้าแขนหลัง วางแขนให้ครบนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหน้าช่วงสะโพก ชิ้นหน้าช่วงสะโพกนะคะ แขนวางครบแล้ว ตรงนี้เป็นชิ้นหน้าช่วงใต้เอวนะคะ ช่วงสะโพก ครบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปทำการกลิ้งรอยนะคะ กดรอยด้วยกระดาษคาร์บอน แล้วเตรียมเย็บได้เลยค่ะ เริ่มเย็บนะคะ เราก็ต่อโบก่อนเนาะ ถ้าผ้าเราพอก็ดีนะคะ ถ้าผ้าไม่พอก็ต้องต่อ อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นผ้าลายนะคะ ต้องต่อให้ลายตรงกันนะ ซึ่งเราจะได้สวยนะคะ จะออกมาเป็นผ้าเฉลียง แต่อันนี้ผ้าไม่พอนะคะ ขออภัยค่ะ ลายเลยไม่ตรงกัน ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เผื่อท่านใด จะอยากให้พายดูวิธีการทำวิธีการเย็บให้ดู ดูขั้นตอนการเย็บอะค่ะ ว่าเริ่มเย็บอะไรก่อน เมื่อต่อโบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ พับครึ่งโบเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ไปใช้ตัวรีดรีดนะคะ หรือกรีดให้ตะเข็บแบออกนะคะ ไม่ ถ้าเป็นตะเข็บพับ ส่วนนี้มันจะหนานะคะ เราใช้แบออก จากนั้นกลัดตรงนี้ให้ตรงกันนะคะ ทบเข้าไปแล้วกลัดให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ เย็บ นะคะ เย็บไปจนถึงปลายเลย ทั้งสองชิ้นนะคะ เนี่ยนะคะ กัดตรงนี้ให้ตรงกัน เนี่ยค่ะ จากนั้นก็เย็บไปถึงปลาย ให้เป็นลักษณะโบ ความกว้างก็อยู่ที่ แปดเซน แปดเซนนะคะ แปดเซน เพราะว่าเราใช้ไว้สิบหกเนาะ ทบครึ่งก็เหลือแปด เย็บย้ำเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็กลับผ้าหมุนผ้านะคะ แล้วก็เย็บ ให้เป็นรูปโบลงไปยาวถึงชายเลยค่ะ จะตัดเหลี่ยมนะคะ หรือว่าจะเย็บเป็นปลายโค้งแบบตัวอย่าง แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นรอยเย็บนิดนึง แล้วเราก็ ทำการคลิปค่ะ คลิปตรงรอยเนี่ยค่ะ รอยที่เราเย็บไว้เนี่ยค่ะ คลิป เป็นปากฉลาม อย่าให้โดนด้ายนะคะ โดนด้ายจะขาด เนี่ยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ดัน ใช้อะไรแหลมๆหรือปลายกรรไกรอะไรก็ได้ค่ะ ตามที่เรามีนะคะ ดันผ้ากลับออกมาค่ะ ดันผ้ากลับออกมาค่ะ แล้วเราไปรีดให้เรียบนะคะ เมื่อเราดันผ้ากลับออกมาแล้วทั้งสองข้างนะคะ เราจะไปรีดให้เรียบก่อนก็ได้นะคะแต่ผ้าตัวนี้มันบางนะคะ ไผ่สามารถเราสามารถกรีดนะคะมันจะไม่ยืดยุ่ยเห็นไหมคะลายลายไม่ตรงนะคะก็จะไม่ค่อยสวย จากนั้นนำกลางหน้านะคะชิ้นบนมาต่อกันค่ะ นี่ค่ะ ต่อจากคอนะคะลงมาถึงจุดที่เราเย็บกลับไว้เมื่อสักครู่นะคะ นี่ค่ะเย็บตรงกลางหน้านะคะช่วงบนนะคะเย็บมาจนกระทั่งถึงจุดที่เราพลิกกลับไว้เมื่อสักครู่นะคะที่เราพลิกโบกลับอะค่ะมันจะมีจุดตัดอยู่ เย็บมาถึงตรงนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะจะมีโบสองข้างคู่นะคะ ต่อไปนำชิ้นล่างนะคะชิ้นสะโพกมาต่อนะคะต่อทีละข้างนะคะ เพราะว่าชิ้นสะโพกเรามันจะเป็นมุมแหลมขึ้นข้างบนนะคะ ต่อทีละข้างค่ะจะต่อข้างใดข้างหนึ่งแล้วแต่ถนัดเลยนะคะ จะต่อข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะตามถนัดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะต่อตรงมุมแหลมมุมกลางนะคะ แบบนี้นะคะตรงจุดกลางกับจุดกลางมาต่อกันค่ะ เนี่ยค่ะ ต่อข้างหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ตรงช่วงใต้ใต้ใต้เอวนะคะใต้ที่เรา อะไรนะด้านกลางจะสูงขึ้นไปหกเซนนะคะด้านข้างจะอยู่ตรงเอวพอดีเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะพลิกเย็บอีกข้างหนึ่ง อ่ะเรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็จะได้เสื้อชิ้นหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะไขว้กันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เย็บให้เสร็จนะคะโดยการนำชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังใส่ซีฟนะคะตัวอย่างไผ่ไม่ได้ใส่ให้ดูนะคะเพราะว่าเป็น ชิ้นเล็กๆนะไผ่ก็เลยไม่ใส่ตัวไม่ใส่ ซีฟให้ดูนะคะต่อกลางหลังใส่ซีฟ ซีฟเปิดข้างล่างนะคะจะได้ใส่เออซีฟเปิดข้างบนนะคะเปิดข้างล่างไม่ได้เพราะคอมันแคบเนาะ จากนั้นนะคะก็ ต่อลายนะคะ ต่อลายเสร็จก็ต่อข้างนะคะ ซะ ให้ครบนะคะเป็นตัวเสื้อเรา แบบนี้นะคะต่อไหล่ต่อข้างให้เสร็จนะคะ จากนั้นเราก็มาทำแขนนะคะโดยการจับกลางตะเข็บให้ตรงกับหัวแขนนะคะแล้วเดินจักรตัวนี้เป็นผ้าบางนะคะไผ่ใช้เดินจักรสองเส้นนะคะ ฝีเข็มไม่ต้องห่างมากนะคะใช้ประมาณ สองจุดสองจุดห้า นะคะไม่ต้องถึงสาม เพราะว่าผ้ามันบางนะ เมื่อได้สองเส้นแล้วก็ดึงรูดเข้าไปหากันตรงกลางนะคะ แบบนี้นะให้แน่นแล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วกลางนะคะ กับนิ้วโป้ง นะคะ เกลี่ย กลับไปนะคะเพื่อให้หัวแขนนูนสวย เนี่ยค่ะใช้นิ้วกลางกับนิ้วโป้งนะคะค่อยๆเกลี่ย เกลี่ยกลับไปนะคะ จับดูแล้วแขนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทำให้เสร็จทั้งสองข้างนะคะเตรียมไปเข้าแขน จากนั้นเราก็นำไปเข้าแขนเลยค่ะ เออหลักของไผ่นะคะการเข้าแขนตะเข็บท้องแขนจะยื่นมาข้างหน้าหนึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วก็หมุนแขน ออกมาให้สวย เราก็เข้าแขนเสร็จไปแล้วนะคะหนึ่ง หนึ่งข้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าให้เสร็จนะคะ เสื้อของเราเมื่อเข้าแขนเสร็จแล้วก็ไปกุ้นคอ นะคะก็จะเรียบร้อยออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราจะดึงสองชายไปผูกไว้ข้างหลัง นะคะ หวังว่าคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะและหวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะคะถ้าชอบก็ช่วยกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาไผ่มีวิดีโอใหม่ๆมานำเสนอคลิปนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ